ตอนนี้กำลังเป่าแห้งแท้งครับ วันนี้อากาศดีนะ ถึงจะอยู่ทางตอนเหนือก็ตามนะครับรัฐมินนิโซตา แต่อากาศถือว่าดีนะกำลังเป่าแห้งแท้งครับผม จะตีซีลล็อกนะ ถังนี้บังเอิญมีทั้งหมด สามสิบสี่ จุดครับ ทุกคนรู้ไหมผมซื้อตัวเท่าไหร่นี่ ตัวละ สามสิบสี่ บาทครับผม ตัวละหนึ่งดอลนะต้องการทั้งหมด สามสิบสี่ ตัว ยังไม่รวมค่าล้างนะ เฉพาะตัวนี้เนี่ยที่ขายอย่างเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยบนรถตัวเองก็มีครับ แต่ใช้ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของที่ล้างแท้งนะครับหลังจากนั้นจะต้องล็อกทั้งหมดครับผม เล็กๆน้อยๆอันไหนที่เป็นข้อต่อสามารถเปิดได้ต้องล็อกนะครับ ถ้าเจออันใดหนึ่งไม่มีลูกค้าไปรับงานปุ๊บปฏิเสธทันทีนะครับผม ระหว่างล้างแท้งเสร็จแล้วไปที่ลูกค้าเนี่ย ระหว่างทางเนี้ยต้องมั่นใจว่าตีซีลครับ ถามว่าการขโมยได้ไหมไม่ได้ครับ แต่เขาต้องการเพื่อที่จะยืนยันว่ามีการยุ่งหรือถังเปิดหรือเปล่าระหว่างเราวิ่งไปรับของครับผม ถ้าหายใช้ใหม่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารหัสพวกนี้ผ่านการเขียนลงในเอกสารเรียบร้อยแล้วครับ